สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูออยนะคะ นางสาวอนุธิดาชูศรีนวลค่ะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูการบ้านกันนะคะ ในสมุดวิชาอะไรเอ่ยวิชาภาษาอังกฤษนะคะ เดี๋ยวเราไปดูการบ้านกันเลยค่ะ เรามาดูการบ้านกันนะคะ ตัว N ค่ะ เดี๋ยวเรามาฝึกเขียนกันเลย เริ่มจากจุดสีแดงค่ะ ลากขึ้นมาเลยค่ะ แล้วลากลงไปค่ะ เดี๋ยวลากขึ้นมาค่ะ อย่าเกินเส้นสีฟ้านะคะ เขียนให้สวยนะคะ ตัวต่อไปค่ะ ลากขึ้นเหมือนเดิมค่ะ แล้วลากลงไปค่ะ แล้วลากขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะ ตัวต่อไปค่ะ เริ่มจากจุดสีแดงเหมือนเดิมนะคะ ลากขึ้นมาเลยค่ะ เดี๋ยวลากลง ลากขึ้น ง่ายใช่ไหมคะเด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆเขียนให้หมดทุกตัวนะคะ มาดูตัว M กันเลยนะคะ เดี๋ยวฝึกเขียนกันเลยค่ะ เริ่มจากจุดสีแดงเหมือนเดิมค่ะ ลากขึ้นมาเลยค่ะ แล้วลากลงไปค่ะ ทำเป็นหยักแล้วลากขึ้นอีกค่ะ แล้วลากลงไปค่ะ ตัวต่อไปค่ะ เริ่มจากจุดสีแดงเหมือนเดิมนะคะ ลากขึ้นมาเลยค่ะ แล้วลากลงค่ะ แล้วลากขึ้น แล้วลากลง ตัวต่อไปค่ะ เริ่มจากจุดสีแดงเหมือนเดิมนะคะ ลากขึ้นมาเลยค่ะ ลากลงไปนะคะ แล้วลากขึ้น แล้วลากลง ง่ายใช่ไหมคะ ตัว M ของเรา เดี๋ยวเด็กๆเขียนให้ครบทุกตัวนะคะ การบ้านของเราตัว N กับตัว M ง่ายมากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้คนละ 3 ดาวไปเลยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Hi everybody, let's sing together. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now you know my ABC.